สวัสดีจ้าแม่แม่พ่อพ่อ FC เราจะมาถ่ายคลิปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ โอ้ยมาเล่นกันพี่น้องไหม กินไป เสือกขุนเสือก งี่เง่า ยัง น้องจะออกก็นั่นน่ะ <coughs> เด่น ไม่ออกแม่ไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิด ไม่เปิด ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องมาอ้อน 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 กินไปมีให้กินกินไปเลย สมจุกเล่นผู้เดียว เล่นผู้เดียวอยู่นี่แหละเนี่ย นอนเขาบอกค่ะแม่ สวยเอ้ย เอ๊ะ เป็นอะไรกันฮะ เอ้ยอยู่ด้วยกันไม่รักกันเลย ยัง มีการมาบ่นให้เขาอีก กินไป สวยเอ้ย มันจะเล่นอะไรนักหนา เดี๋ยวก็โดนเขาตีเนี่ย เนี่ย วุ่นวายจริงๆเลยเนี่ย เล่นเหรียญ จนว่า เนี่ย นั่นแหละ จ้ะ ม่วนหลาย เล่น ถุงขนม อาหารเปียก ม่วนคัก มันกินได้เบิดมื้อเด้พี่น้อง คันใส่ไว้จั่งซี้กินได้เบิดมื้อ เนี่ย เดี๋ยวก็ลงมากิน เดี๋ยวก็ลงมากิน เห็นบ่ เนี่ย เด็กน้อยก็กินได้ เนี่ย กินได้เบิดมื้อ กินมื้อละ กินเบิดมื้อยังค่ำ เนี่ย <coughs> อีกจัก 5-6 มื้อพู้นละ เจ้าสิสั่งอีกจักถุงบัดเนี่ย ย้านแต่ลูกบ่มีกิน ย้านแต่ลูกบ่อิ่ม นั่นแหละ กินไปลูก กินให้อิ่มๆ คุณศึกพุ้นน่ะ ตาบ่เห็นเด้พี่น้อง โอ้ย อ้วนกะดอ เฮ็ดหมันแล้วนี่สิบ่อ้วนคักกว่าเก่าเด้อ อ้วนพะโล้พะงานแน่ คุณศึก อ้วนคักแน่ คู่นี่เบิ่งเขานอน ขอถ่ายรูปจักหน่อยกันนะ เบิ่งนอนเบิ่งอาหาร พี่น้องเอ้ย สลิดเจ้า อันนี้เจ้าสลิด นี่ นั่นแหละ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปกันเด้อบัดนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อจ้า กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อจ้า นี่ก็สำหรับคนติดตามก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง มีโชคมีลาภ เฮงๆ ปังๆ มันๆ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ สาธุ สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ